ขอ,อนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านวันนี้คิดดีทําดีชาแนลขอนำเสนอเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อชีวิตที่ไรนี่มีมาเท่าไหร่เก็บได้หมดจุดทูบเก้าดอกสวดบทนี้มีเงินไม่ขาดมือเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยมั่งคั่ง ท่านผู้ฟังครับในสมัยปัจจุบันในยุคเข้ายากหมากแพงเช่นนี้ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ก็นับว่าโชคดีมากเลยครับเพราะเราๆท่านๆก็ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือนหรือบางท่านก็ใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งบางทีก็ต้องกู้นี้ยืมสินมาใช้ให้เงินไม่ขาดมือหรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้านก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยประสะสางเลยครับ แต่การมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับเพราะความแตกต่างทางด้านครอบครัวและสถานะทางการเงินความยากลำบากของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพียงแต่เราต้องบริหารจัดการให้ดีให้อยู่ในสถานะที่เราสามารถควบคุมได้และในขณะที่เราบริหารจัดการหนี้นั้นการขอให้มีโชคลาภก,ก้อนโตก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ควรจะลบหลู่เลยครับ อย่งเช่นการมีโชคลาภจากการบูชาหลวงปู่สวงโดยพ่อค้าขายรอตเตอรี่อยู่หน้าวัดไผ่พัฒนาและขายรอตเตอรี่ส่งทางเปรษณียได้นำเอาเอกาสารการส่งรัตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามฉบับหมายเลข386372มารายงานให้หลวงพ่อพุธวัยโมประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอพูสิงจังหวัดศรีสะเกดทราบโดยหลวงพ่อพกล่าวว่าประมาณวันที่10ตุลาคม2564คุณสันติอายุ64ปีชาวจังหวัดสกลนครได้เคยสั่งซื้อลอตเตอรีกร่กับตนมาแล้วส2ง,งวดได้สั่งซื้อลอตเตอรีร่ชุด3ใบหมายเลข386 372โดยตัวได้ส่งลอตเตอรีร่ไปให้คุณสันติแล้ว ปรากฏว่าเมื่อมีการประกาศผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16ตุลาคม2564ตนแนะนำอาต้นคขั่วของการส่งรัตตอรีมาตรวจสอบดูจึงพบว่าคุณสันติลูกค้าของตนถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสมใบซึ่งตนได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับคุณสันติและขออนุญาตนำเรื่องนี้มาเผยแพ่ ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบซึ่งคุณสันติได้อนุญาตแล้วเ้ื่อก่อนหน้านี้รัตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม2564ก็ได้มีชาวบ้านจากบ้านละลตมตะมนละลมอำเภอภูสิงจังหวัดศรีสเกตซึ่งมากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสวงวัดไพรพัฒนาได้ซื้อรัตเตอรี่ไปจากแผงของตนก็ถูกระวันที่หนึ่งจำนวนสองใบ ได้รับเงินรางวัลไปแล้วจำนวน12ล้านบาทและเดือนตุลาคม2564ที่มีผู้ถูกรางวัลที่1ติดต่อกันทั้งสองงวดซ้อนได้รับเงินรางวัลไปแล้วรวมทั้งสิ้น30ล้านบาทและอีกรายหนึ่งคือนายวรรณชาติอายุ49ปีได้กล่าวว่าตนเคารพศรัทธาหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนามานานแล้วต่อมาได้เดินทางไปทำงาน เป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่ที่ประเทศไต้หวันซึ่งเมื่อวันที่16กันยายน2564ตัวน,นิ้ดูปฏิทินหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาที่ตัวแนะนำเอาติดตัวไปด้วยเพราะปฏิทินเป็นรูปภาพของหลวงปู่สวงตัวน,นี้ดูในปฏิทินพบว่ามีเลข935กำกับอยู่จึงได้ซื้อหวยใต้ดินที่ประเทศไต้หวันซึ่งก็ปรากฏว่าเลขดังกล่าวเป็นเลขอัน เจ้ามือจ่ายครึ่งราคาปรากฏว่าตนถูกหวยใต้ดินได้เงินมาจำนวนทั้งสิ้น55,000บาทตนจึงได้อธิษฐานกับรูปภาพของหลวงประสวงว่าหากถูกรางวัลที่หนึ่งตนจะนำเอาเงินที่ได้มาครั้งแรกจำนวน55,000บาทไปถมบุญกับหลวงประสวงที่วัดไพรพัฒนาทั้งหมดต่อมาเมื่อประมาณวันที่25กันยายน2564 ตัวเลขื้ือรอตเตอรี่จำนวนห้าคู่ตัวเลือกเอารัตเตอรี่ที่ตนเองชอบซึ่งที่ประเทศไต้หวันก็ได้มีการขายรอตเตอรี่และขายหวยใต้ดินเหมือนก,นกันกับประเทศไทยทุกอย่างเมื่อซสือรัตเตอรี่มาแล้วตวนได้เปิดย t u b e ฟังเสียงบทสวดขอพอรหลวงปู่สวงและได้สวดขอพอรหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาก่อนนอนทุกวันต่อมาวันที่หนึ่งตุลาคม2564 มีการประกาศผลการออกฉลาก,กินแบ่งรัฐบาลตนจึงได้นาเอาฉลาก,กินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้มาตรวจดูก็ปรากฏว่าฉลาก,กินแบ่งรัฐบาลหมายเลข57817 1หนึ่งที่ตนซื้อเอาไวา้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลจํานวน12ล้านบาทครับซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากประมีหลวงปู่สวงที่บรนดาลโชคลาบ ให้แก่สิทธิยานุสิทธิ์นั่นเองครับท่านผู้ฟังครับหลวงปู่สวงเป็นพระพิสุชาวกัมพูชาเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกดมากสิทิยานุสิทธิชาวไทยและกัมพูชาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินและสังขารเมื่อวันที่8กันยายน2543สรีระสังขาร เ้อยู่บนมณฑกปรา,าสาทหลวงปู่สวงวัดไั่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศีสเกตผู้ที่ได้รับโชคผู้ตรงกันว่าตัวนับถือหลวงปู่สวงและทําตามนี้เป็นประจำคือต้องคาถาหลวงปู่สวงพรอบอธิษฐานจีตขอพรแนะนำให้จุดทูปเก้าดอกไหว้สการะได้ทุกวันจัดทั้งเชา้าและก่อนนอนก็ได้ขอเรื่องโชคลาภเงินทอง การงานธุรกิจให้ราบรื่นร่วงเรืองก้าวหน้าคาถาลงประสวงเทวดาเดินดินคำนมัสการบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรว่าตามนี้ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต,โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมพุทธายะอิติปิสโสภะคะวาอริยะองส่วงสัมปันโนยะถาพุทโมนะนะมะพาทะอะหังนุกาให้สวดบทนี้อยู่เก้าจบครับจากนั้นก็ต่อด้วยนะโมพุทธสัตโต มหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภเนรันตรังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังขังประสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสณนะโมพุทธายะอิสะวาสุติมหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิ์ที่มีสาธุสาธุสาธุท่านผู้ฟังครับแต่อย่างไรก็ตามชีวิตที่ไรนี้มีเงินไม่ขาดมือเหลือกินเหลือใช้จนทำห้ร่ำรวยได้นั้นนะครับเบื้องตน้นก็ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดีรู้จักความต้องการของตัวเองครับตั้งสตทิทุกครั้งที่จ่ายเงินครับ หากเราไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคตถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายก็ตามก็ควรใช้ใจ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นส่วนที่เหลือเราควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุนหรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นในอนาคตเพิ่งระลึกไว้นะครับว่าที่เราหาทรัพย์มานั้นก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่าหาประโยชน์ไม่ได้เลยครับกับอีกเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันซึ่งเป็นประสบการณ์จริงของชายผู้หนึ่งได้ระไวาจากเว็บไซต์ชื่อดังแห่งหนึ่งเขาได้เล่าว่าผมผู้หนึ่งละครับที่อยากเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน พระอริยะผู้อยู่เหนือโลกเหนือสมุดทั้งปวงเป็นที่เคารพสักการะของมรดาชนที่ราบสูงภูตะแบกแห่งแดนอีสานใต้เรื่องราวปฏิหารและปฏิธานของท่านเป็นที่เรื่องลือเกินกว่าจะบรรยายได้หมดเนื่องจากเพราะมีผู้คนมากมายต่างข็พบเห็นจากประสบการณ์ของตนเองและนำมาบอกเล่าถึงความอัศจรรย์แห่งบุญยริษ ที่หลวงปู่สวงแสดงให้เป็นที่ประจักษ์เชื่อว่าใครที่ไม่ได้ประสบด้วยตนเองคงจะเหลือเชื่ออย่างเลี่ยงมีได้พอะเรื่องราวปฏิหารของท่านนั้นล้วนเป็นเรื่องที่เหนือกว่าที่ใครจะพิสูจน์ได้หากเพียงอาศัยความศรัทธาของคนฟังเท่านั้นเรื่องราวเหล่านี้จึงจะมีความหมายและเปลี่ยนไปได้หากไม่เช่นนั้นแล้วคนจะตีความไปเลยว่าเหลวไหลทั้งสิน้น ครับผมมีอาการเจ็บเข่าซ้ายเที่อเรือ,อาราังมานานแต่ไม่เคยไปให้หมอรักษาเลยครับเพราะอาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่จะมีอาการเมื่อต้องเดินเป็นระยะทางไกลๆคลาใดที่กระผมเดินเร็วๆนานๆอาการปวดเข่าซ้ายก็จะกำเริบทันทียิ่งช่วงลงบันไดเมื่อไหร่ความเจ็บปวดนั้นสุดเหลือประมาณต้องใช้แรงพยุงขาของตนเอง แทบจะก้าวลงไม่ไหวเมื่อครั้งที่ผมเดินขึ้นภูกระดึงอาการก็กำเริบตั้งแต่บนยอดภูมันต้องเดินลงภูนั้นเป็นความทรมานที่สุดเจ็บปวดที่สุดเป็นประสบการณ์ที่แย่ยมากๆครับเมื่อสองปีก่อนผมมีโอกาสได้แวะเข้าไปกราบสการะรูปหล่อลวงประสวงที่วัดราชบรณะกรุงเทพมหานครผมศรัทธาลงปรสวงมาก่อนอยู่แล้ว เมื่อทราบว่าทางวัดและนำรูปหล่อของหลวงปู่สวงมาประดิษฐานและเปิดให้สาธุชนได้เคารพกราบไหว้กิตติศัพท์ของหลวงปู่ในเรื่องของการรักษาโรคนั้นล้วนเหลือเชื่อทั้งสิ้นครับตัวผมเองมีใครจะทดลองหรือพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นเพียงต้องการพึ่งบารามีอันเป็นไปด้วยความศรัทธาล้วนๆผมมีโอกาสนำแผ่นทองปิดบริเวณเข่าซ้ายขององค์หลวงปู่ ในขณะนั้นก็อธิษฐานจิตคอยหลวงปู่ขจัดปัดเป่าอาการปวดข้อซ้ายของผมให้หายสิ้นทีเถิดผมนั้นก็ไม่ได้คิดว่าอาการปวดเข่าของผมจะหายไปจริงๆแต่ก็เป็นไปได้ครับความหวังที่เพิ่งพาปรมีของหลงวงปู่สวงเป็นจริงขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมเองนับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ อาการปวดเข่าซ้ายไม่มีมากำเริบอีกเลยแม้ว่าผมจะใช้แรงในการเดินมากขนาดไหนก็ไม่มีอาการให้เห็นทุกวันนี้ผมยังสามารถเดินเท้าในาระยะทางไกลๆได้อย่างสบายโดยไม่มีอาการปวดเข่าซ้ายเลยสักนิดไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะเป็นไปได้จริงๆแต่ก็เป็นไปแล้วทำให้ผมมีความศรัทธาต่อหลวงปู่สลวงมากยิ่งขึ้นเมื่อทราบข่าวว่ามีงานบุญ เกี่ยวกับหลวงปู่สวงที่ไหนผมก็มักจะเริ่มทำบุญด้วยเสมอแม้พระทั้งวัตถุม,มงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่อย่างเจวรตะกรุดพระเหรียญมวลสารผมก็จะเก็บไว้บูชาอยู่เสมอเสมอเพราะความศรัทธาและหวางพึ่งพาบารามีของหลวงปู่สวงครับผมเล่ามานี้เป็นความจริงทุกประการประสบการณ์โดยตรง ไม่ได้ปั้นแต่งแต่อย่างใดครับเพราะความศรัทธาในหลวงปู่สวงจึงอยากจะบอกเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์ื่อชื่อเสียงของหลวงปู่สวงท่านเป็นที่กระจรกระจายต่อไปสู่ลูกหลานได้เป็นข้อปฏิบัติและเสริมความศรัทธาแห่งสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเป็นสารณะในพระไตรรัตน์ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกข,ของลูกหลานเพื่อเป็นการเสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปช่องคิดดีทำดี h ชนแนลขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัรละาณมิตมีทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ